มาเข้าอันนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับศุภกิจแทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ พามาชมนะครับ หกสี่ศูนย์เช็คใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ อันนี้ก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงนะครับใส่ประกับเรียบร้อยนะครับ ประกอบท่อนล่างเสร็จแล้วครับเหลือท่อนบนฝาสูบนะครับ ฝาสูบนะครับข้อข้อเหวี่ยงก็ลื่นดีครับ ก็เหลือลูกสูบนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับ ลูกสูบยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ท่อนเกียร์ครับท่อนเกียร์ก็กำลังประกอบนะครับ ล้างอะไหล่นะครับล้างอะไหล่แล้วก็เตรียมประกอบนะครับ นี่ครับล้างแล้วครับ ก็ล้างสะอาดนะครับ เตรียมจะประกอบนะครับ ท่อนท้ายเหมือนกันครับสะโพกซ้ายขวาก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการชนท่อนนะครับ อันนี้จะเป็นอะไหล่เฟืองท้ายนะครับ อะไหล่เฟืองท้ายแล้วก็ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ลูกสูบ ลูกสูบใช้ของเดิมนะเพราะว่ายังสวยอยู่นะครับ ลูกสูบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับร่องแหวนยังดียังแน่นอยู่นะครับ เอาเปลี่ยนแหวนนะครับทำบูชก้านใหม่นะครับทำบูชสลักนะครับ อัดบูชสลักใหม่นะครับ พวกโปรแกรมพวกอะไรก็ <coughs> ชุดใหม่นะครับ ชุดคันหน้าก็เดี๋ยวรอประกอบคันหน้าต่อนะครับหลังจากชนเครื่องเสร็จนะครับ อันนี้ก็ อะไรเราพร้อมหมดแล้วครับรอแค่แค่ใส่นะครับ อันนี้ก็เร่งให้ลูกค้าอยู่นะครับ น่าจะเสร็จก่อนสิ้นเดือนครับอาทิตย์นี้ก็น่าจะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แล้วก็จะได้ ประกอบ ให้เสร็จนะครับภายนอก อันนี้จะเป็นงานสีนะครับงานสี งานสีพ่นไว้เมื่อวาน เดี๋ยวจะลงสีเคลือบนะครับเดี๋ยวจะลงเคลือบให้ตัวนี้ยังไม่ได้เคลือบนะครับ ก็จะดูยังไม่เงาเท่าไหร่ นะครับ ก็ บางโคลนใหม่นะครับ ชุดเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ ทำใหม่หมดเลยนะครับช่างกำลังขัดสีอยู่นะครับ นี่ครับ ชุดอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ทำสีแขวนไว้แล้วครับเตรียมประกอบนะครับถ้า รถเช็คเสร็จแล้วเนี่ยเราลอกสีนะครับลองเครื่องลองอะไรเสร็จแล้วลอกสี นะครับแล้วก็ทำสีเราประกอบได้เลยนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างไวนะครับ ค่อนข้างไวนะครับคันนี้ ก็เป็นรถที่ไม่ช้ำนะครับมันทำง่ายนะครับเพราะว่าส่วนประกอบอะไรก็ยังครบอยู่เดิมๆนะครับ
เสื้อเนี่ย
ไอ้นี่ถูกไหมลูก
ประมาณนี้ครับ <coughs> หกหกสี่ศูนย์คันนี้ก็ว่างนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ นี่ว่างหนึ่งคันนะครับหกสี่ศูนย์คันนิวนะครับ อีกคันหนึ่งก็ติดจองแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ รถแทรกเตอร์ครับ ไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตั้งแต่เพลาเดียวถึงสองเพลานะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดเก้า นะครับ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เก้าสี่สาม นะครับ ย้ำนะครับ เบอร์โทร ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสองศูนย์ ศูนย์เก้าสี่สาม นะครับ เบอร์นี้นะครับ โอเคครับ